เอาละท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Golden Spatula นะครับซึ่งในวันนี้ผมจะพามาดูระบบระบบหนึ่งครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันละเอียดขนาดนี้นะครับเพราะบอกตามตรงว่าตอนแรกที่ผมเห็นว่ามันละเอียดขนาดนี้เนี่ยผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวของระบบ Replay นั่นเองนะครับซึ่งสามารถที่จะมากดดูตรงซ้ายล่างนะครับแล้วมากดดูตรงที่บันทึกการแข่งขันตรงนี้นะครับซึ่งจะมีบันทึกไว้เยอะมากตั้งแต่ผมเล่นใน closed beta มานี่น่าจะทุกแมตช์ที่ผมเล่นเลยมั้งคำถามแรกคือแล้วระบบ Replay มันสำคัญยังไงครับคำตอบง่ายๆก็คือด้วยตัวเกม Golden Spatula นี้ครับในบางทีเนี่ยเราอาจจะแพ้ใครบางคนที่แบบเราไม่รู้ว่าเราแพ้เขาเพราะอะไรนะครับอาจจะ position ตำแหน่งวางหรือเปล่าหรือว่าหาตัวละครนี้ไม่ได้หรือว่าเป็นที่ใส่ตัวละครได้ไม่ดีพออะไรประมาณนี้ครับซึ่งเวลาเราเล่นนะครับสิ่งที่เราสามารถโฟกัสได้มันมีจำกัดเราอาจจะโฟกัสกับการหาตัวละครใช่ไหมไม่ได้ดู position อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าคุณไม่ได้อัดคลิป gameplay ของตัวเองไว้มันก็ไม่มีทางที่จะมานั่งย้อนดูได้ใช่ปะแต่ในระบบ Replay นี้ย้อนดูได้หมดเลยครับอันดับแรกคือจะเก็บหน้าสถิติไว้เหมือนกับในตอนเกมจบที่เราเล่นเสร็จเลยนะครับและให้มากดที่ตรงทบทวนตรงนี้ครับ ทบทวนตรงนี้เนี่ยก็คือเขาเก็บไว้ให้หมดเลยครับผมว่าแต่ละรอบเราเจอกับใครบ้างเขาวาง position เป็นยังไงตัวไหนทำ damage เยอะสุดเงินตอนนั้นเขามีเท่าไหร่ดอกเบี้ยเขาขึ้นเท่าไหร่เลือดเขาเสียเท่าไหร่โอ้โหละเอียดมาก มีให้หมดเลยสมมุติเราสงสัยรอบไหนอย่างเช่นในรอบนี้เหมือนว่าผมจะเสียเลือดนะครับหนึ่งตาก็มานั่งดูว่าเสียเพราะอะไรแต่บางทีเราก็อาจจะจำไม่ได้ใช่ไหมว่าสรุปแล้วเนี่ยในแมตช์เนี้ย fight เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องห่วงครับเกมนี้มีระบบ replay แบบระบบ replay จริงๆเราสามารถที่จะย้อนเอาตัวเอง ไปดูณตอนนั้นที่แพ้ได้เลยครับถ้าจำไม่ผิดมันคือ stage ห้าใช่ไหม นี่ stage ห้าที่ผมเสียเลือดโอ้โหมี mark ไว้ให้ด้วยว่าเสียเลือดตรงนี้นะครับนี่คือ fight ที่เกิดขึ้นที่ผมแพ้นะครับคือเห็นเลยเนี่ยย้อนให้ดูเลยว่าเอ้ยไอตัวปัญหาเนี่ยตัวนี้เนี่ยคาสดินมันไล่ตีแนวหลังผมหมดนะครับโดยที่มันไม่ได้สนใจตัววูคงเลยเนี่ยมันเมินวูคงไปเลยแล้วมันไปตีข้างหลังเลยทำให้ fight เนี้ยผมแพ้ และสิ่งที่ replay นี้ครับละเอียดมากขึ้นไปอีกก็คือสามารถที่จะดูได้ว่า ตอนนั้นเรา roll หาอะไรด้วยนะครับนี่ฮะ กดดูที่ร้านค้าครับเราสามารถกดเองได้เลยนะแล้วก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยตัวเราในตอนนั้นเนี่ยกำลัง roll หาตัวละครอยู่หรือเปล่าพลาดตัวละครไหนไปไหมนะครับ และอันที่จริงมีกระทั่งร้านค้าอีกฝั่งอะครับว่าแบบเอ้า เฮ้ยเขาได้คามิวสองดาวแล้วเขาทำยังไงเขาขายตัวอะไร เปิด item มาได้อะไรบ้างคือแบบ ละเอียดมากมีทุกอย่างเลย สามารถเอา replay มานั่งวิเคราะห์ในแต่ละด่านแต่ละด่านได้เลยอะครับ เป็นไงทุกคนระบบ replay สุดป่ะ เนี่ยแหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอึ้งตอนที่ผมเห็นระบบนี้จริงๆครั้งแรก คือมันแก้ปัญหาได้จริงๆนะสำหรับผู้เล่นทั่วไปอะครับที่แบบผมไม่ได้มานั่งอัดคลิป gameplay อะไรไว้ ก็แค่มากดดูตรงนี้ แล้วก็ถ้าสงสัยมากๆก็กด replay และในอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเราไต่ rank ไปสูงๆ rank Master Grandmaster Challenger แล้วเราสงสัยว่าวิธีการเล่นของคนอื่นเนี่ยเป็นยังไง เราก็สามารถนำมานั่งดูได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหมานั่งศึกษาได้เป็นวันอะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเกมหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเกมเนี้ยผมจะเล่นในรูปแบบของ Fast แปด นะครับ Fast แปด คือวิธีการเล่นแบบเราพยายามเก็บเงินแล้ว up level ไปเลเวลสูงๆเพื่อหาตัวละคร Epic สี่ บาท ห้า บาท เอามาเติม comp นะครับ ซึ่งเราก็จะมาย้อนดูกันด้วยระบบ replay นะครับ ถ้ามีราวไหนรอบไหนที่รู้สึกว่า เอ๊ะเหมือนมันไม่ใช่นะครับ รอบนี้ยากนะ รอบนี้เป็นตะหลิวกับกระทะไอ้ย่าแต่โอเคน่าจะได้เล่น Fast แปด ให้ดูแหละครับ แล้วก็อาจจะมีได้ย้อนดู replay ของใครบางคนด้วยว่าแบบ เฮ้ย แกได้ตรานี้มายังไง เรื่องตั้งค่าต่างๆนะครับที่ทำให้เล่นง่ายขึ้น ผมอธิบายไว้หมดแล้วในตัวคลิปที่แล้วนะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะครับ รวมถึงเทคนิคอะไรต่างๆด้วย คือคลิปที่แล้วเนี่ยเราเล่นเป็นใน comp ของ reroll ใช่ไหมรอบนี้ก็เลยจะมาลองเล่นแบบ Fast แปด ให้ดูกันบ้าง เพื่อทำให้หลายๆคนเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นว่าโอเค ถ้าเล่นแบบเน้น up level เป็นยังไง ถ้าเล่นแบบ reroll เป็นยังไงนะครับ อันนี้ในช่วงต้นเกมนะครับมันจะมีหนึ่งเทคนิคก็คือ ถ้าเรามีตัวละครที่แบบเราไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะอย่างเช่นอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างนอมซี่ แล้วเราสามารถขายตัวละครที่เราคิดว่าไม่ได้ใช้ที่ว่าเนี่ยแล้วเงินเราสิบ บาทได้ตั้งแต่ตอนด่าน keep อะผมแนะนำให้ทำนะครับ เพราะมันจะทำให้การเงินเราพุ่งเร็วมากๆ มันจะได้ดอกเบี้ยตั้งแต่ด่าน keep ครับผม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี เก้า บาท สมมุติถ้าผมได้ตัวละคร หนึ่ง ตัวที่เป็น หนึ่ง บาทเอามาขาย ผมจะขายให้ได้เงิน สิบ บาทไปเลย มีไหมมีไหมมีไหมไม่มี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราต้องหา augment ที่เกี่ยวข้องกับการเงินครับ ให้เงินกับเรา เราไม่ได้เล่น comp reroll Keeper High Voltage ก็ใช้ได้ รีทิ้งก่อน เอ้ามี Poppy Warlock มันไม่ใช่ Fast แปดอะเอางี้ผมพยายามจะเล่น Fast แปดให้ทุกคนดูดังนั้น ผมจะหยิบ augment ที่ช่วย tempo นะครับ ทีนี้หนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆ เวลาเราจะเล่น comp Fast แปดนะครับ นั่นก็คือการที่เราต้องมานั่งเช็คครับผมว่าคนอื่นเนี่ยจะเล่นตัวอะไร ซึ่งคำถามมันก็จะคือแล้วเช็คยังไง ถูกไหม ตัวละครสี่บาทต่างๆเนี่ยถ้าใครที่เล่นไปเยอะๆนะครับก็จะรู้ว่ามันต้องใช้ไอเทมอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นคาริสตาก็จะชอบใช้ตีไวกุนซูถ้าเป็นไรส์ก็จะชอบใช้แนวเวทแล้วก็มีกุนซูด้วยถ้าเป็นฟิโอราก็จะเป็นแนวดูดเลือดอะไรประมาณนี้พอเรารู้แบบนั้นแล้ววิธีการของเราก็คือดูคนอื่นครับว่าเฮ้ยเขาเลือกไอเทมอะไรเขารีบบิวไอเทมเป็นอะไรเพื่อที่จะนั่งตัด choice ไปเรื่อยๆว่าโอเคเราเล่นอะไรได้บ้างนะครับซึ่งในรอบที่มันมีกระทะกับตะหลิวแบบนี้เนี่ยอ่ามันจะเช็คง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นก็คือถ้าเราเห็นว่ามีคนบิวกระทะบิวตะหลิวเป็นอะไรแล้วเราก็จะรู้ได้เลยว่าอ๋อโอเคคนนี้อยากเล่นนี้อ่ะอย่างอันนี้เขาบิวเป็นตะหลิวคู่ไม่บิวตราไม่บิวอะไรเลยนะครับแต่ว่าหยิบเอาไม่เป็นอีลิสเท่ากับว่าน่าจะเป็นในแนวของ Shapeshifter คนนี้เขาหยิบเป็นอ่า Combat Caster ก็น่าจะเป็นแนวแนวเวทนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะบิวอะไรนะฮะยังไม่เห็นไอเทมจริงๆเราดูไอเทมตรงที่ซ้ายล่างได้นะว่าเขาบิวอะไรไปแล้วดูแบบไวๆอย่างคนนี้นะบิวเป็นตราเอลดิชนะครับก็ชัดเจนว่าเขาจะไปเอลดิชคนนี้เป็นตัวอาร์คเมนลีเลียก็น่าจะเล่น Fairy แน่นอนคนนี้เป็น comp Pyro อ่ะก็ตัดตัวเลือกได้แหละว่าอืมเราไม่ควรเล่น Fairy เราไม่ควรเล่นเอลดิชเราไม่ควรเล่น Pyro ก็ยังจะเหลือ choice choice หนึ่งก็คือตัวของ Ryze Ryze น่าจะพอเล่นได้นะครับ Ryze Scholar ก็เดี๋ยวผม mark ตัวละครไว้ก่อนมิลิโอมอร์กาน่านะครับซึ่งจะเป็น Scholar Ryze หรือว่า Portal Ryze เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีเพราะว่าเอาจริงเล่นได้ทั้งสองอย่างเลยเอา mana มาก่อนจะได้ทำแบบเผื่อทำ Emblem Scholar อะไรแบบนี้ได้นะครับทีนี้อ่าตัวละครที่ถือไอเทมอยู่มันเป็นป๊อปปี้ใช่ไหม ผมถอดไอเทมออกก่อนแล้วกันแล้วผมใส่ให้กับลีเลียแทนเพราะว่า ลีเลียมันสองดาวอ่ะเออเหตุผลง่ายๆเลยฮะเราจะไม่อัพเลเวลเราจะอัพแค่ในกรณีที่แบบเรามั่นใจว่าเราจะชนะตาต่อไปแล้วมี win streak อยู่นะครับในกรณีต้นเกมถ้าเป็นการเล่นแบบ fast แปด นอกนั้นก็คือเก็บตังค์นะครับขายตัวละครเก็บตังค์อย่างเดียว เนี่ยแคสซิโอเปียถามว่าซื้อมาแล้วเก็บรอรวมดาวได้ไหมก็ได้แต่ว่า comp สุดท้ายของเราอ่ะไม่ได้ใช้ดังนั้นผมก็จะไม่เล่นแคสซิโอเปียตัวนี้ เรียกว่าไงดีชนะก็กำไรแพ้ก็เท่าทุนอันนี้ที่ผมเล็งไว้คือผมจะทำ Emblem Scholar อันหนึ่งนะครับแล้วก็ อาจจะเอาตัวของตะหลิวเนี่ยมาตีกลายเป็นกระทะแล้วก็เอามาผสมเป็นตราแบชชั่นนะครับผมอาจจะเล่นเป็นแบชชั่นสี่ Scholar หกอ่าเลี่ยงการชนกับคนอื่นนะครับเนี่ยอย่างคนเนี้ยบิวมาเป็นตาฟรอสละ ก็ยังว่างอยู่นะครับ comp ที่เรากะจะเล่นยังว่างอยู่อู้คนนี้ลีเลียสามดาวแล้วไวมากต้องดูบอร์ดบ่อยๆนิดนึงครับเวลาเล่น Fast แปดจริงๆแนะนำให้สำหรับผู้เล่นใหม่ในการเล่น Fast แปดไหมก็ มันก็เล่นได้อะครับคือสุดท้ายคนเรามันก็ต้องมานั่งฝึกอยู่ดีอะถ้าอยากจะเล่น Fast แปดเป็นมันก็ต้องฝึก แล้วก็เรียนรู้ที่จะ fail ที่จะแพ้จากการเล่น Fast แปดอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้เรียนรู้อะไรจากการแพ้ครั้งนั้นนะครับถ้าเราได้เรียนรู้แล้วเรารู้ว่าโอเคเราทำอย่างนี้มันไม่ดีมีวิธีอื่นที่ work กว่าตาต่อไปเราจะทำแบบนี้นะ ก็คือดีมากแล้วครับนั่นคือโอเคแล้ว ไม่ต้องซีเรียสว่าเราต้องชนะตลอดคือบางทีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้ หรือว่ายังไม่รู้เนี่ยมันก็อุ๊ย เก็บตังค์ทันไหมเก็บตังค์ทันไหมโอเคทันเยี่ยมต้องเก็บของไวๆนิดนึงครับเพื่อที่จะขายแล้วก็แบบเก็บดอกเบี้ยอะไรเงี้ยได้แล้วโอเคผมได้ของมาตีและ item แล้วครับ ผมเล่นงี้เลยแล้วกัน อ่ะผมใส่ตราสกอร่าไปเลยแล้วกันครับแล้วก็ไอ้ belt เนี่ยมันจะเหลือใช่ไหม ถ้า belt มันเหลือผมใส่ให้กับตัวละครอันนี้ไปเลยแล้วกัน อ่า basic item ของการเล่น comp Fast แปดก็คือพวก item tank อย่างเงี้ยยังไงก็ได้ใช้ครับ Warmog เกราะกากอย Dragon Claw ต้านเวทอย่างเงี้ยได้ใช้หมด อ่าเพราะมันต้องมีตัวยืนใน comp อยู่แล้วอาจจะมีบางตัวละครบางตัวแท้งที่ใช้ item แปลกๆจากชาวบ้านนิดนึงยกตัวอย่างถ้าเซตนี้ก็คือ Tahm Kench อย่างเงี้ยจะชอบใช้ item แบบอ่า mana มากกว่า Protector Vow หรือว่าพวก Adaptive Helm อย่างเงี้ย อุ๊ย Invest ครับผม Invest นี่คือสวรรค์ของ Fast แปดนะ เอาการเงินมา จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือบางทีแล้วอ่า up level ปึ๊บเป็นเลเวลอันนี้เลย อ่ะโอเคอันนี้แล้วกัน บางทีแล้วการหยิบแค่ augment การเงินก็ไม่ดีเสมอไปนะครับถ้ามีแต่การเงินไม่มี augment ช่วย damage เลยมันก็แย่เหมือนกันต้องมี augment แบบ damage สักนิดหนึ่งอะครับอย่างสมมุติว่าถ้าผมหยิบแบบ augment อันที่สองเป็นการเงินแล้วเนี่ยอันที่สามถ้าผมหยิบเป็น augment ที่ช่วยด้านการต่อสู้ได้ buff stat หรืออะไรพวกเนี้ยก็ควรนะครับอ่า แต่ไม่นับไอ้พวกที่มันเป็นสีเงินนะคือไอ้พวก augment สีเงินที่ให้เงินแค่แบบสิบห้าบาทเก้าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบทำให้เราเสียเปรียบในด้านการต่อสู้ขนาดนั้นนะครับโอเคตอนนี้ก็คือปล่อย ปล่อยฮะเก็บตัว reroll ฟรีครับตอนนี้ reroll ฟรีผมมีอยู่สาม reroll ฟรีแล้วเนาะนี่เห็นไหมอ่ามันจะเก็บได้สาม reroll ฟรีนะครับโดยการที่เก็บเงินเจ็ดสิบบาทจริงๆก็คือเจ็ดสิบเอ็ดบาทเพราะว่ามันต้องเกินจากเจ็ดสิบมาหน่อยนึง อ้อใช่หลายๆคนจะมีคำถามว่าแบบแก้ comp เอลดิสยังไงพี่อ่าคือมันไม่ต้องแก้อะไรอะครับ มันไม่มีอะไรน่ากลัว มันแค่เป็น comp ที่เหมือนจะเก่งต้นเกมเพราะว่ามีตัวละครมาทุบทุบทุบหน้าเราเสริมเพิ่มก็คือไอไอตัว summon ตะกี้เฉยๆนอกจากนั้นแล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาเวทมาก่อนละกันรอบนี้ไม่ยังไม่หยิบทาริกนะครับเดี๋ยวหยิบเวทก่อนต้องการพลังเวทช่วงการเล่นของ Fast แปดเนี่ยมันจะ ดูแบบเอื่อยๆนิดนึงนะครับเพราะว่า stage สองก็เก็บเงินใช่ไหม stage สามก็เก็บเงิน stage สี่เดี๋ยวเจอกันชนะก็ได้แพ้ก็ไม่มีปัญหาเลือดมันมีไว้ให้เราเสียอยู่แล้วอ่ะเออเราคิดในแง่ของการที่แบบอย่างนี้ก็ได้ครับ Fast แปดมีเลือดเป็นทรัพยากร เก็บเงินให้เงินเยอะกว่าชาวบ้านแล้วก็ up level ให้ไวกว่าชาวบ้านนะครับ แนะนำอย่างมากนะครับว่าให้ mark ตัวละครไว้สำหรับคนที่เล่น comp Fast แปด เพราะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยไม่พลาดตัวละครที่ต้องการ อ่าและถ้า advance กว่านั้นก็คือ mark ตัวละครที่พอจะใช้ได้ในตอนที่เรายังหาตัวนั้นไม่เจออะไรเงี้ยสี่บาทตัวอื่นนะครับที่ skill คล้ายๆกันอ่า โอเคนะตรงนี้ก็คือจริงๆมันมีอีกเทคนิคนึงคือเราขายตัวละคร ที่เราไม่ใช้แน่ๆออกไปเลยครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ อ่าเตรียมบอร์ดให้พร้อมสำหรับในรอบถัดไปคือขายไปได้เลยอ่าเหลือตัวละคร แบบไว้สักนิดหน่อยเพราะว่ายังไงวูฟมันก็ตีตายอยู่แล้วครับวูฟมันค่อนข้างอ่อน โอเค ขายทุกตัวที่ไม่ใช้ครับ อันนี้ก็ไม่ใช้นะจริงๆแล้วแล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งคือให้เราซื้อตัวละคร ที่เป็นราคาเท่ากันนะครับออกมาด้วยเหมือนแบบซื้อออกจาก pool เพื่อที่ว่ามันจะได้แบบลด pool สี่บาทอย่างเงี้ยที่เราต้องการใช่ไหมคือลด pool ออก โอเคไหนไหนไหนอยู่ไหนเจอไหมเจอทาริก ตะกี้มีคามิลด้วยซึ่งดีนะเจอทาริกเจอไรส์โอเคครบนะครับ ครบครับผมเดี๋ยวนะสกอร่าผมใส่ให้กับ อันนี้ก่อนแล้วกันเราได้สกอร่าห้ายังไม่สกอร่าหก อ่าวอร์มอกใส่ให้อันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวมีธนูกุนซูเราใส่ให้ไรส์แล้วกันเพราะว่าไรส์ชอบกุนซูมาก ทีนี้เดี๋ยวผมจะตี item นิดนึงผมจะตีตัวของ อ่ากระทะนะครับเดี๋ยวตีกระทะออกให้กลายเป็นเอ้ยตะหลิวให้กลายเป็นกระทะเปาะ อ่ะแล้วก็เสร็จปุ๊บเราอย่าลืมขายตัวละครสี่บาทที่เราซื้อมาตัดพูก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ อันนี้เราอาจจะยังแพ้ หนึ่งรอบนะฮะแต่หลังจากนี้เราน่าจะน่าจะพอชนะไหวแหละ อุ๊ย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 มีลุ้นนิดนึง หลักการตอนรอบแรกคือเรา roll นะฮะ roll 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 แล้วหลักการตอนรอบสองก็คือพยายาม roll ให้มันฮิตนะครับอันนี้โอ้ไม่มี augment ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวของ การต่อสู้ Exile Exile ก็ดีนะยืนห่างกัน แต่ว่า Exile ก็ได้ครับมันมันค่อนข้างโอเคอยู่ละยืนห่างกันแล้วจะได้รับเกราะ Combat Mastery อ่ะมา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 เดี๋ยวผมวางตัวละครห่างกันแป๊บ จะได้ไม่ลืมไงจะได้ไม่ลืม ไหนมีไหม อ่ามีไรส์โอเคไรส์สองดาวได้ไหมถ้าไรส์สองดาวผมก็พอเลย ทาริกมาไรส์มาไหมไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินครับยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ฮิตสี่บาทสองดาวเนี่ย เราก็อาจจะแพ้ได้ นะฮะโอเคได้ทาริกสองดาว ได้ตัวแท้งหลักมาแล้วนะครับตอนนี้ขาดอ่า ขาดตัวเอ๊ะผมลืมใส่เฮคาริมเข้าไปเหรอ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ขาดขาด item damage นะครับเราต้องการล็อตเดี๋ยวเราจะไปหยิบร็อตนี่เตดลี่ลักร็อตจากด่านคีป เราอาจจะต้องมานั่งแก้ team planner บ่อยนิดนึงนะก็คือตัวละครที่มันสองดาวแล้วเนี่ยเอาออกนะครับมันจะได้ไม่ลกตาเราแล้วก็ซื้อมาซ้ำตอนนี้ผมต้องการมิลิโอนะครับ โอเค เรียบร้อย เอ๊ะหรือว่าผมจะใส่ตรา Preserver Preserver ดีนะ บาชั่นสี่ได้เกราะเยอะใช่ไหมสี่สิบห้า จริงๆ ตราบาชั่นก็ได้ตรา Preserver ก็ได้ได้หลายอย่างเลย ต้องมานั่งตัดสินใจ Earthquake อะ stun มันแพงไปอะแต่ว่ากดแล้วกัน ปึ๊บ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอเค ได้มอร์กาน่าอ่ะ แค่นี้พอท่านี้พอเลย ท่านี้ผมพอเลย เดี๋ยวผมถอดเอาอันนี้แล้วก็เอามาใส่ให้อันนี้ โอเค ผมต้องใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้ติปโกบอ่า ทีนี้ อ่า ตราบาชั่นอืม เดี๋ยวนะผมคำนวณก่อน คำนวณช่องก่อน คือช่องตอนนี้ครับ ในตอนเลเวลแปดเนี่ย เราใส่ตัวละคร ได้ สองตัวหลักก็คือมอร์กาน่ากับ กับราคานใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาป๊อปปี้ออก เราขาดช่องให้มิลิโอหนึ่งช่องด้วย หรือว่าเราจะเอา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 ไอ้นี่ออกดี ผมน่าจะต้องเอามอร์กาน่าลงช่องที่สอง เพราะว่าคนนี้เขาได้ Pyro ห้าใช่ปะไม่ใช่ Pyro ห้าด้วย คือได้สมอเดอร์ไวครับ โอเค พลังเวท โอ้ ได้เดียนา โอเค ถ้าได้เดียนามาเลย มาเลย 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 ผมว่าผมเปลี่ยนใจดีกว่า ผมจะไม่เล่นราคาแล้ว ราคาผมจะถอด ถอดออกนะครับ Preserver ก็ก็ทิ้งไว้แค่แค่สองตัวก็คือตัวของมอร์กาน่ากับบาร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเน้นบาร์ชั่นสี่เอานะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งตัวป๊อปปี้ใส่เฮคาริมแทน ยืนบาร์ชั่นสี่แนวหน้าหนาๆ ไอตัวรอตอันนี้เดี๋ยวเราเอามาผสมให้กับไรซ์ทำเป็น จูกาเลตหมัดเวทคลินะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออก ผมใส่อันนี้ ปึ๊บ และผสมตราบาชั่นใส่ให้กับมอร์กาน่าเราจะได้บาชั่นสี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวยืนตัวละครแบบนี้ ผมใส่ Bloodthirster ให้กับ เดียนะ อ่ะ โอ้ขาด item tank นี่นะทาริก item tank ไม่พอ ทีเนี้ยตอนที่เราอัพเลเวลอะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว scholar ตัวที่ หก ลงไปก็คือมิริโอนะครับ ตอนนี้คือเราคิดอย่างเดียวก็คือพยายามอัพเลเวล โอ้แต่จริงๆเราสามารถใช้ราคาก่อนได้นะ เอ้ย ผมลืม ผมลืมตีฟโกบ โอเค ถ้างั้นผมคิดออกแล้ว เดี๋ยวผมถอด item เดียนาออก แล้วแล้วใส่ตีฟโกบให้ตัวของเดียนาแล้วก็ Bloodthirster มาใส่ให้กับมอร์กาน่าเพื่อที่มอร์กาน่าจะได้ทน damage ได้ มันจะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของตัวละคร อุ้ยได้ไรสองดาว โอเค comp fast แปดข้อแนะนำอย่างมากของผมก็คือ เราต้องได้ตัวละครตัว ที่เป็นตัวแบกหลักของเราอย่าง comp ผมเนี่ยคือไรซ์ต้องได้ สอง ดาวนะครับ ถ้าไม่ได้ สอง ดาวก็อย่าพยายามดันทุรังอัพเลเวลเก้า stage ห้าเรามานั่งหาต่อครับ แทนที่จะเก็บเงินไปอัพเลเวลเก้าแล้วตาย มานั่งหาดีกว่า เกมนี้มันอาจจะดูแบบผมแพ้บ่อยนิดนึง เพราะว่า augment รุ้งของบางคนเนี่ยอาจจะเป็น augment รุ้งที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้นะครับ ช่วยในการต่อสู้ช่วยในการ combat มันก็จะ diff ต่างกันนิดนึง มันก็จะแบบอืม แพ้อยู่แล้วอะถ้าเป็นในการต่อสู้แบบตรงๆอะนะเพราะว่าฝั่ง augment ทางนู้นช่วยในการสู้ฝั่ง augment ของเรามันช่วยในการอันนี้แทน อุ้ยเราไม่มี augment ตัด heal ทำไมมัน heal โหดขนาดนั้นนะอีลิสอะ เราขาดตัด heal เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาตัด heal ชิ้นสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องหา item tank ด้วยโอ้ได้เฮคาริมสวยโอเคว่างมีเวลามานั่งเอาตัวละครที่ไม่ต้องการเอาออกครับนี่ โอเคเก็บของเก็บของให้ไวเพื่อที่ว่าเราจะได้เราจะได้เก็บดอกเบี้ยให้เยอะที่สุดถ้าเราทำได้ มีไหม โอเคห้าสิบบาทสวย หกสิบสามบาทเยี่ยมอ่า item มีอะไรอะเลือดมีปะขอเลือดหน่อย ไม่มีเลือดหรอครับ เอ๊ะแย่จัง ตีอันนี้ทิ้งได้ไหมอะหวังว่าจะเป็น ธนูโอ้โอเค red buff nice ตะเกียจากที่เห็นคือเราขาดตัด heal แน่ๆเพราะอีลิสมัน heal แบบ heal เด้งเอาเด้งเอาเลยฮะ item ไรซ์มีสามชิ้นเต็ม อ่ะสถานการณ์ตอนนี้คือ เราฮิตตัวละครที่ต้องการแล้วนะครับแล้วก็เหลือรอแค่ up level เก้าแล้วก็เติมตัวละครสุดท้ายก็คือจบ ในเกมนี้ comp คนอื่นจะแรงกว่าปกติด้วยความที่เขามีทั้งกระทะกับตะหลิวไปนั่งแบบเปิด trait เปิดเผ่าที่มันปกติแล้วมันไม่สามารถทำได้เยอะขนาดนี้ไม่สามารถเปิดได้เยอะขนาดนี้ออกมา โอ้เดียน่าสวยงามมากอ่าทีนี้เรา up level ได้หรือยังน่าจะยังไม่ได้นะครับปกติแล้วถ้าการเงินแบบเอาชัวร์ๆก็คือเรารอด่านหลังจากม้าหมุนแล้วค่อยอัพนะครับแต่ตอนนี้คิดว่ากดชาไหม เอาเสียเลือดสี่เหรอไม่เอาฮะเสียเลือดเลือดนี่เป็นทรัพยากรที่สำคัญมากอู้มีคนได้ฟรอสเก้าแล้วแต่ไม่มีปัญหาครับผมว่าผมสู้กับฟรอสเก้าได้ที่เหลือเราต้องหาคือเราต้องหามอร์กาน่าสองดาวหาตัวของเดียน่าสองดาวแล้วก็หามิลิโอ ตอนนี้เราน่าจะ ไม่ค่อยแพ้ใคร เพราะว่า comp เราฮิตแล้ว หลายๆคนที่เล่นในช่วงแรกนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าอู้พอมาเล่นกับคนแล้วเลือดมันไม่ร้อยเลยอ่ะอืมคือในแง่การเล่นจริงๆแล้วมันก็เลือดอ่ะมันเป็นทรัพยากรอยู่แล้วครับสำหรับคนที่เลือดร้อยอ่ะถามว่ามันจำเป็นที่จะต้องไม่เสียเลือดเลยไหมมันมันก็ไม่อะครับ คือลองคิดภาพว่าท้ายเกมอ่ะแล้วสู้กันหนึ่งหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งมีเลือดประมาณยี่สิบอีกคนมีเลือดร้อยหนึ่งอ่ะคนที่มีเลือดร้อยหนึ่งอ่ะสามารถเอาเลือดมานั่งจ่ายอ่ะได้ประมาณ สี่ห้ารอบเลยป่ะอาจจะแทบทั้ง stage อ่ะเพื่อที่จะเก็บตังค์เฉยๆแล้วก็รอ up level แล้วก็ซัดด้วยตัวละครราคาแพงใส่หน้าของคนที่เหลือเลือดแค่ยี่สิบเพราะคนที่เลือดเหลือยี่สิบอ่ะเขาแพ้ได้มากสุดก็คือแพ้ได้หนึ่งครั้งอีกรอบหนึ่งก็ตายแล้วในขณะที่คนเลือดร้อยแพ้ได้เท่าไหร่โอ้โหแพ้ได้เยอะมากอ่ะ ดังนั้นอย่าให้เลือดร้อยมันเป็นภาพลวงตาครับมันคือมีไว้เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราเก่งเฉยๆแต่จริงๆแล้วถ้าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันคือได้ที่หนึ่งจะเลือดร้อยหรือเลือดหนึ่งมันก็คือที่หนึ่งอะครับมัน มันไม่มีไม่ได้มีรางวัลของคนที่ได้ที่หนึ่งเลือดร้อยได้แต้มเพิ่มซะหน่อย อันนี้เราเจอสมอลเดอร์นะครับสมอลเดอร์สองดาวก็ค่อนข้างแย่นะ คนนี้น่าจะเป็น comp ที่เก่งที่สุดในล็อบบี้ปะต้องให้คนอื่นไปจัดการ เราต้องเจอมิลิโอเพื่อให้ได้เป็น Scholar หกแล้ว comp เราจะสามารถสู้ได้ ตอนนี้เลือดเราเหลือแค่สิบเอ็ดก็ก็แอบยากอยู่ จริง ๆ มันยากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่มีไอเทมแทงครับ ไอเทมแทงเรามีชิ้นเดียวเองทาริกอะเราถือไอเทมชิ้นเดียวค่อนข้างแย่นะ โอเคผมเก็บมิลิโอเลยแล้วกัน อ่ะทีนี้ผมได้มิลิโอมาแล้ว ก็คือชัวร์แหละว่าเราสามารถที่จะขึ้น Scholar หกได้ โอเค ซื้อ Golden Armor มา Golden Armor อ่ะทีนี้ห้าบาทสองดาวครับห้าบาทสองดาวครับมิลิโอครับสวยครับมิลิโอสองดาวครับ oh my god ครับ มีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรอีกไหมครับ มีอีกไหมครับไรซ์ทาริก มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ มอร์กาน่าครับ มีอีกไหมครับ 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 อ่าแย่แล้ว ผมวางไม่ถูกที่ ผมต้องวางไอเนี่ยเว้นช่อง อันนี้คือเราเอาเวลามาโลเยอะเกินไป นี่ผมซื้อทาริกมาเผื่อทาริกสามดาวเนี่ย แต่มันจำเป็นหรือเปล่า ก็อาจจะ อาจจะมั้ง แต่เราขอแค่แบบมอร์กาน่าสองดาวกับเอ่อเดียน่าสองดาวก็ได้แล้วนะ จริงๆแล้ว ยิงครับปั๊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 บผมอยากใส่ไอเทมให้มิลิโอมากกว่าจังเลยเฮ้ยมันตายยากมากเลยอะผมรู้สึกว่าเอลิสในนี้มันตายยากมากเลยอะมันตายยากแปลกๆอะปกติไม่เคยเห็นมันฮิวได้เก่งขนาดนี้นะ อ่า ตอนนี้คือผลลัพธ์เราคือ top สี่แล้ว เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมต้องวาง position ใหม่ Salvager Golden Dummy อะ Golden Dummy ไอตัว Dummy ตรงนี้เนี่ยไม่นับนะครับ Exile ที่ต้องยืนห่างๆกันอะจะไม่นับที่ตัว dummy dummy จะไม่ถูกนับว่าเป็นเพื่อนที่ยืนติดกัน น่าจะพอไหวแล้วล่ะมั้ง แต่เราต้องไปรอดูว่าเราจะชนะ Shapeshifter มังกรอันนั้นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามังกรนั้นคือ comp ที่แบบเราแพ้ยับจริงๆ คนอื่นไม่แพ้ยับเท่ามังกร ใช่เหลือหนึ่งหนึ่งครับ เป็น Shapeshifter แปดอ่าไหนไหนทาริกมันจะสามดาวแล้วผมติ๊กทาริกไว้ดีไหมอ่าน่าจะต้องฆ่าเขาอีกสองรอบอะผมอาจจะต้องวาง position อีกแบบหนึ่งหมอจะต้องวางไรซ์ไว้ซ้าย เอาหนีไบรอาครับ เพราะไบรอามันน่าจะพุ่งมาหาไรซ์นี่คือข้อเสียของ Exile เราวางตัวละครเป็นก้อนไม่ได้
The old magic may.
โอเค อันนี้ เปิดไอเทม เอ่อ Dragon Claw
I only need time.
มีไหม สวย โอคามิว เดี๋ยวผมวางนิดนึงสลับนิดนึง โอเค ใส่ item นี้ให้ทาวิก น่าจะพอไหวมั้งครับ คิดว่าเดี๋ยวผมจะถอด item มิลิโออันหนึ่งเอาผมจะเอา Adaptive Helm ไปใส่ให้กับมิลิโอแทน อันนี้ Shapeshifter แปดอะเลือดมันจะเยอะมากอะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าแถวแนวหน้าเราทน damage ได้หรือเปล่า ถ้าทนไม่ได้ก็อืมไม่ได้ครับไบรอาร์มันสองดาวแล้ว โอเค ทน damage ไม่ได้ อันนี้เป็น comp อ่า comp comp ใช้ดวง เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่า key ของ comp เนี้ยคือการที่เขาต้องมีไบรอาร์สองดาว แล้วก็สมอลเดอร์สองดาว คือถ้ามีก็จบเลย อ่าแต่ถือว่าได้ที่ สอง ก็ได้อยู่ก็แต้มเยอะอยู่ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีไหมสำหรับการมานั่งดูว่าอ่าเขาทำอะไรบ้างทำไมเราถึงแพ้เขานะครับ อันดับแรกเราก็ดูที่ Augment ว่าเขาเลือก Augment มาเป็นอะไร เลือก High Voltage ลดต้านเวท ซึ่งอันนี้แทบจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ Binding Speed อันนี้ก็คือเป็น item เอามาเติม ก็อาจจะดูไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แล้วก็มี item Collector ซึ่ง buff stat นิดหน่อย ก็อาจจะไม่มีผลอะไรอยู่ดี ประเด็นมันอยู่ที่ Briar กับ Smolder สอง ครับ comp เนี้ยมันเป็น comp ที่แค่ว่าถ้าเจอ Briar สองดาว Smolder สองดาวก็ชนะเกมเลย มันยิ่งกว่า comp ที่ผมบิวอยู่ด้วยเออคือ comp ผมอะมันเป็น comp Scholar ซึ่งมันจะมี damage จาก Ryze นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มากพอที่จะแบบฆ่าพวกตัว Shapeshifter ที่เลือดตัวละ ห้าพัน ได้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าแบบฝั่งนู้นอะฝั่งเขาอะคือเขามี Smolder ตั้งแต่ stage สี่ขีดสามนะครับ แล้วก็มีไบอาร์ด้วย มีไบอาร์มี Smolder ก่อนที่จะมีวารัสอืม โอเค และอ่าสองดาวตอนไหน อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันนะครับ ว่าแล้วก็ไปดู replay กันเลยแล้วกัน ว่าได้ไบรอาร์ได้ Smolder สองดาวตอนไหน คือรีดิบๆ ได้ไบอาร์ แล้วเราได้ไบอาร์สองตัวด้วย แล้วก็ได้ Smolder ด้วย แล้วตั้งแต่ได้ไบอาร์ได้ Smolder ขึ้น Shapeshifter หก มังกรสามไว้ ก็ไม่แพ้ใครอีกเลย มีตรา Pyro เอามาเป็น Execute ให้กับตัว Smolder ด้วย และเขาสองดาวตอนไหน สองดาวตอนสี่ขีดเจ็ดเลย โอเค แล้วเจอไบรอาร์ตอนไหนดีกว่า เขาเก็บเงินรอ up level เก้าอ่า อันที่จริงไบรอาร์มาวงล้อ แล้วไปหยิบไบรอาร์ใช่ไหม อ่าไม่ได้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  ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้น up level เก้าแล้วก็รีหาไบรอาร์ ในตอนนี้ซึ่งเลเวลเก้าอ่ะอันนี้ไม่แปลกละที่ถ้าจะเจอไบรอาร์อ่าแล้วก็มาเจอไบรอาร์ในตอน stage ที่เขาชนะเรานะครับ ก็ถ้าถามว่า comp นี้มันใช้ดวงเยอะขนาดไหน ก็ลองคิดเปรียบเทียบฝั่งผมก็ได้ครับว่าผมอะก็ reroll level แปดเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่เจอมิริโอเลย ผมไม่เจอเดียนาอ่ะผมว่าจะเจอมอร์กาน่าแต่ เออห้าบาทที่เจออะของผมอะมันไม่ตรงสายเท่าเขา อันเนี้ยเป็นเรื่องของดวง ซึ่งมันก็มีในเกมนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราเรียนรู้จากความพ่ายแพ้มันไวกว่าเรียนรู้จากการชนะอย่างเดียว เพราะถ้าแบบมานั่งย้อนคิดว่าไอ้ตอนที่เราได้อันดับหนึ่งอะเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง มันก็ไม่เท่ากับตอนที่เราแพ้นะ เพราะบางทีอะมันอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่ แต่แค่เกมที่เราได้ที่หนึ่งอะมันอาจจะไม่เจอคนที่เล่นจี้จุดผิดพลาดเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับตัวระบบ Replay อันนี้นะครับ มันช่วยเราในหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ทั้งสามารถที่จะดูผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้ว่าเขาเล่นยังไงนะครับ จังหวะนี้เขาทำอะไรทำไมตรงนี้เราแพ้เขาเราสามารถที่จะแก้อะไรได้ไหมมันสามารถที่จะทำได้ค่อนข้างเยอะเลย ต้องบอกว่าเป็นระบบที่ดีมากสำหรับ Replay อันนี้นะครับ ลองดูครับ ลองไปใช้กันดู ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจอยากลองเล่นเกม Auto Battler แบบนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับสำหรับ Golden Spatula สงสัยว่าเล่นยังไงพื้นฐานยังไงก็ดูได้ที่ช่องเลยครับ มีคลิปสอนที่สามารถนำมาดูนำมาลอกใช้ตามได้หมดเลย หรือถ้าใครดูแล้วยังไม่เข้าใจสามารถที่จะถามที่คอมเมนต์หรือมารอถามที่ไลฟ์สตรีมได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ